พ่อแม่พีทท่น้องชาวติศรัยท่านทันยินทันใจน้อยใหญ่นมสาว์พี่โตโกะพ่อแม่น้ำาอน้าสาวพ่อพ่ลูกหอ้ไอ้น้องร่มทันไรนีนหลอนสุขสุขคนวันนี้ตกแต่งสบายดีพรอกับขับปเจ้าเบาขับคนบัดรปลาสีฟ้ามาเบิ่งเอ้ฟ้ามาขุดกบเพราะว่าเมื่อคืนนี้เห็นกบเข่งหูเห็นปะมันมีจังหูไป

ไปแล้วไปะจะกดควบค่างน้องโดดเลยลูกน้องเลย <laughs> Hiến <tưởng> ngủ ui <laughs> Ê, ở đây là phía đó. này phía nào Này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì